โอเค สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Deppart Prototype ถ้าอยากจะรู้ว่าเกมนี้มีในเรื่องเป็นยังไงก็ ไปลุยกันเลย คือเกมนี้เขาเป็นเกม horror แนวแบบยิงปืนนะทุกคน น่าจะแบบหลอนมากดูบรรยากาศแล้ว กระตุก โอ้ เฮ้ย มีกดชิปวิ่งได้ด้วย ชูด เราไม่มีปืนนี่นะ มันจะยิงได้ไงอ่ะ เราไม่มีปืนนะ หรือว่าเราต้องไปหาปืนก่อน เฮ้บ ห้องนี้เหมือนจะเป็นห้องไฟแฮะ กดนั่งไม่ได้ด้วย เฮ้ย ทำไมมันเป็นไฟแดงอ่ะ โอ้โห ยิ่งเป็นไฟแดงยิ่งน่ากลัวนะเนี่ย เฮ้ย นี่ไงปืน มันกั้นไว้อะ เราต้องไปตรงนู้น โอ้โห แล้วใครมาวาดอะไรแบบนี้เนี่ย สวยมากเลย หมุนวาล์วทำไมอะ ปึ๊บ เรียบร้อย หมุนแล้วไงต่อ หรือว่ามันคือไม่ใช่วาล์วแต่ว่ามันคือเปิดประตู อ๋อ นี่ไง มันจะได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ เก็บ เก็บ โอ้โห แล้วดูมือเรา เปื้อนเลือดขนาดนี้ เอ้ย แล้วดู วิธีการถือปืนมันไม่มีเป้าให้ดูด้วยนะเนี่ย จะรอดเหรอ ห้องนั้นอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ก็ได้นะ โอ้โห เวลาเกมนี้เขาทำมาดีมากเลยนะ ทั้งมุมมองทั้งอะไรเนี่ย สมจริงมาก ว้า ผีเวร โอ้โห อะไรเนี่ย ไม่มีไฟฉายให้ด้วยเกมละ บอลผู้พัฒนาสร้างไฟฉายให้หน่อยนะ อ๋อ โอ้โห ทางแยก ทางไหนมืดไม่เข้าไปชัวร์ เอ้ยได้ยินมาว่าผีเกมเนี้ยมันตีเราทีเราตายเลยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิชาที่เราฝึกมานั่นก็คือ เฮ้ยมันล็อก ใช้วิชาที่เราฝึกมาจากเกม Valorant อุ้ย มันมีคนแอบมองเรา ไอปีศาจตัวนั้นแน่ แกต้องโดน อยู่ที่ลึกขนาดนี้ยังมีของบางอย่างที่ใช้งานได้อยู่หรอ หัวใจเต้นตึกตึกตักตัก รู้สึกเวลาหันมุมกล้องมันจะเวียนหัวนิดหน่อยแฮะ อะไรอ่ะ โชะ ซิกแซก ไฟแดง โผล่มาไหมเนี่ย มุมกล้องเวลาหันมันหันยากมาก ถ้ามันวิ่งมาไวอ่ะ เราอาจจะไม่โดนเราอาจจะไม่รอด อุ้ย อ๋อ มันคือหุ่น โถ่เอ้ย อันนี้คือไฟฉาย yes ผู้พัฒนาในที่สุด ขอบคุณมากครับ ผมจะไม่ลืมบุญคุณ ดู มันมีหน้า น่าจะเป็นแบบตัวทดลองมั้ง มันปิดประตูล็อกอีกแล้ว มาดิ มีทั้งไฟฉาย มีทั้งปืน มาเลย ตู้นี้ซ่อนได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ย ว้าย อีพี่กู ตกใจหมดบ้า แกอยู่ไหน บังอาจทำให้คน เซฟด้วย บางอาจมาทำให้คนอย่างข้าตกใจอย่างนั้นเหรอ This way ทางนี้ โอ้โห น่ากลัว มันบอกให้ไปทางนี้ งั้นไปทางนี้ก่อนแล้วกัน เอาไม่เห็นเปิดให้เลยไอ้บ้า โอ้โหงั้นมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ โอ้โหยิงไม่โดนด้วย ล็อก เหมือนจะมีแบบตัวอักษรใบ้เราอยู่นะว่าทางไหนคือทางออก อย่านะเว้ย ดูดิมุมกล้องมันหันยากหันช้าด้วยอุ้ย ว้า เกือบแล้ว อุ้ยมันไม่ได้วิ่งช้าเอ้ยมันไม่ได้วิ่งเร็วมันวิ่งช้าอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ กุญแจ แต่เสียงกรีดมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ เปิด โอเค ขอสำรวจตรงนี้ก่อน โอเคไม่มีทาง งั้นไปตามที่ลูกศรบอกเลย ไฟแดงอย่างนี้เลงรอแล้ว โอเคไม่มีนะไม่มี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 อะไรทั้งนั้นแหละ ขวาไลฟ์ ชุบชุบโอเคไม่มี ไปกันต่อ อุ้ย เหี้ยควาย โอ้โหดูดิน่ากลัวมาก กระสุนไม่จำกัดใช่ไหมดีแล้ว เปิดแล้ว เราสามารถมุดได้ไหมไม่ได้ เกมนี้กดนั่งไม่ได้ รู้สึกเหมือนตัวละครมันตัวสั่นแฮะ ตัวละครสั่นเราก็สั่นเหมือนกัน แหมไฟแดงเชียวนะ อุ้ยอุ้ยกลัวกลัว อุ้ยได้ยินเสียง มาดิมาเลย แน่จริงมึงก็ออกมาดิแน่จริงมึงก็ออกมาดิวะ ออกมา อุ้ยเสียงร้องโคตรน่ากลัวเลย อุ้ย ว้าย เออ มาดิก็มาดิครับ กูไม่กลัวมึงหรอกเว้ย วาย เฮ้ยมันตายแล้วเลิศ เลิศ อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งมึงมา มึงมา ว้าย ตายละ หมุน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 แบบเอลสุฮึบ ตายซะอีผี สมหน้า มึงมาเยอะนักใช่ไหม ควาย ไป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  เย่รอด อุ้ย ยิงไม่ได้ เอ้ยผีเต้นเฮ้ยอะไรวะน่ะ
궁금해서 그래. 좋아한다면 왜 그래?
ว้าย ฮะ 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 งง น่ากลัวขนาดนี้ ยังมีมุกโอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย